กระทรวงวัฒนธรรมปลื้มผลโพลวันลอยกระทงปีนี้ค่ะคนไทย69%เห็นความสำคัญขอขมาต่อพระแม่คงคานะคะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมขณะที่งานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟสุโขทัยซึ่งเป็นประเพณียี่เป็งล้านนาของเชียงใหม่ก็เป็นสถานที่ที่อยากไปลอยกระทงมากที่สุดด้วยค่ะ นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่ากระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะได้สำรวจความคิดเห็นของเด็กเยาวชนและประชาชนที่มีต่อวันลอยกระทงประจำปี 2566 จากกลุ่มตัวอย่างทั่วประเทศ 17,428 คนค่ะครอบคลุมทุกอาชีพและทุกภูมิภาคซึ่งพบว่าเมื่อสอบถามความเห็นการลอยกระทงเป็นการร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่สังคมไทยหรือไม่ ผู้ตอบแบบสอบถามร้อยละ 92.33 เห็นด้วยค่ะและเห็นว่าประเพณีลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไร 3 อันดับแรกก็คือร้อยละ 69.33 เพื่อที่จะขอขมาต่อพระแม่คงคาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ร้อยละ 50.98 เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและร้อยละ 46.49 เพื่อรู้คุณค่าของน้ำและการปฏิบัติต่อการใช้น้ำเนื่องจากน้ำเป็นสิ่งสำคัญที่ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันค่ะ เมื่อสอบถามเด็กเยาวชนและประชาชนคิดว่าสถานที่ที่จะไปลอยกระทงปีนี้ 3 อันดับแรกก็พบว่าร้อยละ 49.33 ตามงานวัดชุมชนสวนสาธารณะที่จัดงานลอยกระทงร้อยละ 23.56 สระน้ำบึงแม่น้ำลำคลองค่ะและร้อยละ 10.46 ยังไม่แน่ใจส่วนสถานที่ที่มีความน่าสนใจในการลอยกระทง 3 อันดับแรกก็คือร้อยละ 28.90 ได้แก่จังหวัดสุโขทัยค่ะงานการแสดงแสงสีเสียงงานลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟร้อยละ 19.64 จังหวัดเชียงใหม่งานประเพณียี่เป็งล้านนาประเพณีเดือนยี่เป็งและร้อยละ 17.16 ไอคอนสยามค่ะส่วนการลอยกระทงอย่างไรให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมร้อยละ 71.09 เห็นว่าลอยกระทงโดยใช้วัสดุธรรมชาติร้อยละ 51.50 1 ครอบครัว 1 กระทงค่ะและร้อยละ 45.02 ลอยกระทงออนไลน์และเมื่อสอบถามไปถึงวิธีการจูงใจหรือเชิญชวนเข้าร่วมประเพณีลอยกระทงร้อยละ 63.69 ก็เห็นว่าครอบครัวพาลูกหลานไปร่วมงานลอยกระทงค่ะร้อยละ 48.78 หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมจัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมอนุรักษ์สืบสานประเพณีลอยกระทงและร้อยละ 42.66 เข้าร่วมกิจกรรมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ ไปถามเด็กเยาวชนและประชาชนห่วงและกังวลมากที่สุดจากการจัดงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้ซึ่งก็พบว่า 3 อันดับแรกนะคะได้แก่ร้อยละ 7.50 เกิดอุบัติเหตุ เช่นพลัดตกน้ำจมน้ำ อุบัติเหตุทางการจราจรร้อยละ 25.78 เกิดขยะในแม่น้ำ และร้อยละ 20.68 การทะเลาะวิวาท การทำอนาจารค่ะ